เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแบ็คลิสนะติดแบ็คลิสฟรีดาวน์ได้ไหมครับพี่ นะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง นะติดแบ็คลิสออกรถฟรีดาวน์ได้ไหมนะติดแบ็คลิสซื้อรถได้ไหมนะถามเต็นท์นั้นก็ซื้อไม่ได้ ถามเต็นท์นี้ก็ซื้อไม่ได้ ถามที่นั่นที่นี่ก็ซื้อไม่ได้ นะมันออกยากออกซ่าแท้นะ นับภาษาแค่ติดแค่มอเตอร์ไซค์ซื่อๆนับภาษาบัตรเครดิตแค่500ซื่อๆนับภาษาแค่ค่าหม้อหุงข้าวแค่300ซื่อๆ
อืม
เป็นอะไรซื้อรถไม่ได้ ติดแค่
อืม
500ติดแค่1,000เดียวเอง
เออ
นะมันคือแบ็คลิสถามว่าซื้อได้ไหมฟังพี่ซื้อได้แต่ใช้เงินดาวน์สูง ดอกเบี้ยที่สูงนะสำหรับวัยรุ่นแบ็คลิส ไม่สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ จะเอาฟรีดาวน์มันเป็นไปไม่ได้นะถ้าอยากได้ฟรีดาวน์มีวิธีไหมสำหรับวัยรุ่นแบ็คลิส
ยังไง
มีวิธี เอาพ่อแม่มาซื้อ
อา
นั่นแหละครับ
<chuckles>
<laughs> หาคนอื่นมาซื้อ
ครับ
สำหรับคนที่ติดแบ็คลิสนะส่วนท่านใดอยากได้เป็นชื่อตัวเองนะมีวิธีไหมมีครับ
ยังไง
ต้องดาวน์ 50,000 100,000 200,000 300,000มันจะใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิต จะใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีไม่ได้ เพราะว่าท่านเครดิตเสีย
อืม
เพราะท่านจะถามหลาย
ครับ
ติดแบ็คลิสฟรีดาวน์ได้ป่ะไอ้ติดแบ็คลิสออกรถ0 บาทได้ป่ะไอ้นะคุณต้องเตรียมตัวคุณเองสำหรับคุณติดแบ็คลิส หนึ่งเลย หาเงินดาวน์ไว้หลายๆ
อา
สองเลยขันบ่มีเงินดาวน์
ครับ
ให้พ่อให้แม่มาเป็นคนซื้อ ส่วนเฮาติดเครดิต แล้วเฮาจะเป็นจังไดครับเฮาก็เป็นคนค้ำได้ หรือคนกู้ร่วมได้
อา
โอเคป่ะ
โอเค
นี่แหละคือเรื่องวุ่นๆนะสำหรับวัยรุ่นแบ็คลิสอยากได้ฟรีดาวน์
อื้อฮือ
โอเคไหมอันนี้บอกวิธี นะมาออนิว4ประตูเข้าใหม่ ปี 2012 2 3 4 13 2.5 Z
13 13 ครับ ครับ อา
นะตัวท็อปเลย โอ้โห สวยงามเบาะปรับไฟฟ้า นะไม่มีเครดิต ฟรีดาวน์
อา
เครดิตดี ฟรีดาวน์วัยรุ่นแบ็คลิสอยากได้ฟรีดาวน์จัดให้ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าอยากได้ฟรีดาวน์เอาพ่อเอาแม่มาซื้อ
ครับ
อันนี้จัดให้
ฟรีดาวน์
จัดให้ได้ โอเคไหม เข้าใจซื้อได้ แต่ต้องใช้ชื่อคนอื่น ขับได้ แต่รถแต่ต้องเป็นชื่อคนอื่น <laughs> โอเคไหม นะอ้าวสวย นี่แหละ ยกสูง เอาไปทำมาหากิน
ครับ
ฟรีดาวน์งวดผ่อน10,000ตลอดสัญญานะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อ ขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาทครับ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องรักษาเครดิตเจ้าของไว้คันอยากออกรถฟรีดาวน์อย่าติดแบล็คลิสต์ไอแอปอย่างก็เงินกู้ในโทรศัพท์แน่ไอเช็คกันตังเลย
อ่า มันนงมันนี่
เออ
อ่า
ส่งแค่บัตรประชาชนไอ้ไลน์
ลายบีเค
PK อย่าเฝ้ากู้มันครับพี่น้องไอ้คำว่าไอ้แค่2,000 ไอ้แค่เงิน500นั่นแหละ
อืม เออ
ไอ้แค่นั่นแหละไอ้ก็ไฟแนนซ์เขาจะบอกไอ้แค่ซ้ำนั้นมึงยังบ่จ่าย
อ่า เออ
เออนับภาษารถราคา500,000 600,000แล้วมึงสิจ่ายบ่
อืม
ด่าบ่ท่านอย่าบ่เอ้ยแค่ติดแค่2,000เองแค่ติดแค่500เองซื้อรถไม่ได้เหรอ
อืม อืม
ก็ไอ้คำว่าแค่นั้นนั่นแหละครับพี่น้อง
อืม
นะเพราะฉะนั้นนะติดแบล็คลิสต์ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ใช้เงินดาวน์สูงนะไปถามโทรถามเต้นนั่นเต้นนี่เต้นนั่นเต้นนี่นะเขาไม่ค่อยอยากเว้าน้ำ
อืม
เออติดแบล็คลิสต์เขาวางสายตืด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 ติดแบล็คลิสต์วางสายตืดตืด
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปบ่ได้คันลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์จะเอาฟรีดาวน์มันเป็นไปบ่ได้นะคันอยากเป็นไปได้เอาพ่อเอาแม่มาซื้อแทน ส่วนเฮาอยากเป็นซื้อเป็นคนค้ำได้ หรือคนกู้ร่วมได้ โอเคป่ะพี่น้อง
อืม
โอเคเข้าใจเนาะ เดี๋ยวมาของเครื่องครับพี่น้อง เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแบล็คลิสต์
อืม
นะ คุยกันหมดจบตั้งเมื่อทำไมวัยรุ่นแบล็คลิสต์เนี่ยนะ รักษาเครดิตเจ้าของไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาสวยงาม แล้วก็ประเภทนึงไปยืมซื้อหมูมาซื้อพ่อแม่มาซื้อแล้ว
ครับ อ่า
ขออนุญาต
ครับ
รักษาเครดิตให้เขาเนี่ย
แม่น
นะซื้อมึงมึงก็บ่รักษาเครดิต มึงเอาซื้อคนอื่นไปซื้ออีก
อ่า
มึงก็บ่รักษาเครดิตให้เขาอีกเออแฮงพี่กันแฮงน้องกันแฮงเว้าบ่ออก
อืม อืม
แฮงน้ำท่วมปากเลยบัดนี้
เว้าบ่ได้อีก เออ
นะพัดกูจะเอาเองโอ้ บักนั้นมันเฮ็ดซื้อกูเสียเครดิตแบล็คลิสต์แล้วนะก็จะเป็นกันจังซั่นเห็นบ่
อืมเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว อา
เออไอ้น้องมันก็ไอ้ย้อนว่าไอ้พี่น้องเลยเหรอครับพี่น้อง
อืม สำคัญไว้กับพี่น้องนี่เนาะ
เออสำคัญว่าพี่น้องเพราะฉะนั้นรักษาเครดิตตัวเองด้วย รักษาเครดิตให้พี่น้องด้วย โอเคไหมนะออนิวดีแม็กซี่ประตูผ่อน10,000ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรใบเดียว แบ็คลิสซื้อได้ ต้องหาคนอื่นซื้อแทน ไม่งั้นก็ต้องดาวน์เยอะนะแชร์ไปวัยรุ่น ไอเสมรถซิ่งจัดให้ แก้ว